ป๊าดพี่น้องเบิ่งเน้นยังครับ เขาเที่ยวหน้ากระดาษเนี่ยมึงดู โอ้ สุดยอดครับเห็ดระโงกขาวมุ่น ไงครับ ไข่ก็ไง อื้อหือ โอ้ละโงกเหลืองครับ งามเลยพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง เต็มตาแล้วครับ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะพบพ้อกันทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาคือเก่าครับมื้อนี้ก็ ขึ้นมาประมาณ สามสี่ ทุ่มครับมาหาไต่เห็ดคือ จังทุกมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมากับบ่าวบอยสองคนครับ
สวัสดีครับ
ไม้ก็ยังอยู่เขาบังเหยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็ลุ้นกันเบิ่งเนาะมื้อนี้สิเป็นจังไดเห็ดระโงกเฮาสิหมานบ่สิขึ้นมาหลายกว่าเก่าหรือสิน้อยกว่าเก่าได้ก็ต้องลุ้นกันเบิ่งแหละครับ
ขึ้น
ไปครับ
ขึ้นหรือสิหมด
โอ้พอแล้วครับดอกแรกแห่งหมานเฮาตูมบักใหญ่เลยพี่น้องเห็ดระโงกขาว โอ้ไข่นี่แม่พี่น้องสุดยอดครับ โอ้เห็ดผึ้งแดงงามๆครับ ระโงกเหลืองครับ โอ้ระโงกเหลืองครับ งามเลยพี่น้อง กำลังออกจากไข่ ครับ ไข่น้อยๆหลายกระจงไว้เนาะ บ่ค่อยสะอาดปานใดครับไข่เห็ด อืมพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกขาวครับหมู่นี่ โอ้ละโงกขาวดอกนี่ไหมพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้องเห็ดละโงกขาวเป็นหมู่เลยหมู่นี่ ยังบ่หมดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวครับ สองดอกนี่ออกอยู่ไกลเขา กำลังงามเลยครับเห็ดละโงกหมู่นี่ เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ่งสาดครับดอก ละโงกโทนครับนี่ดอกเดียวดอกอย่างงามเลยครับ โอ้ละโงกใหญ่ครับ สองไข่งามๆเลย เห็ดละโงกไข่แน่ก็หมู่บ้านอยู่พี่น้องพอได้เก็บอยู่ โอ้ยสร้างบ่ไข่รุ่นนี้จะสิบไข่เนาะครับ บ่เป็นหมู่ครับมันนี้มีไข่เดียว บานครับดอกนี้ หมองละไข่ครับ แต่ว่าไข่งามๆ ปาดพี่น้องเบิ่งแม่นยังครับ เขาแถวหน้ากระดาษอย่างนึงเลย โอ้ สุดยอดครับเห็ดละโงกขาวมุ่น ใหญ่ครับ ไข่ก็ใหญ่ อื้อหือ เป็นไดครับเห็ดหมู่นี่สุดยอดว่ะพี่น้องมีแต่ใหญ่ๆเลย งามครับตุ่มนี่บ่มีหมู่เลย ละโงกเหลืองครับหมู่ใหญ่อยู่แต่ไข่บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ ผึ่งไข่ครับ ผึ่งไข่ครับ เบิ่งไข่ละโงกเหลืองหมู่นี่พี่น้อง แม่นเบิดแล้วครับนี่ดินแตกมาอยู่อยู่นี่ สิเลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ข้างทางครับเฮาก็อยากสิ จงอัน ให้มันใหญ่กว่านี้อยู่ <laughs> แต่ว่ามันอยู่ข้างทางรถเลยอะพี่น้อง ข้างทางยางคนพร้อม เราก็เลย ต้องเอาครับเรียกเอา ดันดินขึ้นผู้อยู่ตรงนี้ ละโงกขาวครับ สองตูมครับ สามไข่เลยครับละโงกขาวงามๆเลยพี่น้อง ผึ่งสัตว์ดอกงามเลยครับ ละโงกเหลืองครับกำลังออกจากไข่เลยพี่น้อง ใบไม้บางคอไฟเด้อครับ เพียอีกครับงามเลย มาครับดึกแล้วมาเบิ่งผลงานก่อนอีวังก่อนนอนเฮา อู้นี่ของบ้าวบอย โอ้ตาใหญ่ขึ้นมาเก็บเครื่องเลยพี่น้องอู้หมานกันครับมื้อนี้หมานอยู่เห็ดทรงสีไข่เนี่ยก็มือหวานเติบเลยล่ะ อันนี้ของเฮาครับ ของเฮาก็ได้เก็บเครื่องตาแล้วเนาะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ดอกมื้อนี้ไข่เนี่ยอยู่เราต้องพักผ่อนต้อง พักตาก่อนนะครับฟังสั่นหาต่อบ่ได้ล่ะพี่น้อง กองไฟกองบักใหญ่อากาศ ยามมื้อคืนทรงสีเย็นๆครับ เอาครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม ตื่นแล้วครับ <laughs> ลุยกันต่อพี่น้อง หลังงูขาว เห็ดก้อครับพี่น้องกำลังเป็นตูม บานเทอลือครับบานนี่ หลอดตาแดงเด้พี่น้องหวานก็มาเนาะ พูดนะครับโอ้เป็นจังซี่ คือเคลื่อนเคลื่อนดอกบาน เบื้องดอกนี่ประกบดอกนี่พี่น้องเอ้าแปลกครับเห็ดก้อดอกนี่ เคยเห็นว่าพี่น้องติดกันเองนี่นี่ครับบ่ได้แต่ง บ่ออกเลยนะ บนไข่นี่พี่น้อง อู้สุดยอดครับ ทั้งใหญ่ทั้งงาม ตั้งตรงมุงอยู่นี่ครับ ตุ่มยางงาม เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ น่าจะเป็นเห็ดกอครับ ตุ่มนี้ เครื่องดอกครับอันนี้ กอครับ อ่านี่ครับเห็ดกอ หกครับ <laughs> อยู่ในนี่เลยพี่น้อง เห็ดกอ บู๊ย ดอกยางงามครับ สองตูมงามครับ เห็ดกอ ช่วงนี้ก็สิพ้อแต่เห็ดกอเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราเข้าห่มเห็ดกอครับ อืม บานบักใหญ่ครับ ได้บ่ล่ะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ อ๋อ ก็เห็นตูมน้ำเนาะ ตูมงามๆเลยครับ บานเปิ้งเซิงอีกแล้วครับ กอแดง ระโงกเหลืองครับ ไข่ละโงกเลี้ยงแล้วพี่น้องต่อจากหมู่หั่น ละโงกเลี้ยงนี่แล้วครับโอ้มื้อนี้มีดบ่เข้าเลยพี่น้องปาดเห็ด <laughs> บ่คล่องปานใด อืมพี่น้องผึ่งนกยุงครับดอกงามเลย ผึ่งสาดครับ ไข่ละโงกขาวครับอันนี้ แกงแล้วแกงแล้วพี่น้องแกงแล้ว ละโงกเหลืองครับสองดอกงามๆเลยเนี่ย ละโงกขาวครับพี่น้องงามๆเลย มันแนมเห็นทั้งนี้แหละครับ ดอกหนึ่ง โอ้ครับละโงกเหลืองครับเบิ้งปุ่นไข่น้อยๆเต็มเลยซุ่มนั้นจงไว้เนาะ บ่บ่อยว่าเสี้ยนหม่องเพียงว่า เบิ้งเลยครับเบิ้งเถอะโอ้เสียงคนก็มาแล้วโอ้เดี๋ยวกิมกันครับทำความสะอาดที่หลังคนมาใกล้แล้ว ตุ่มหนึ่งงามๆครับละโงกขาว ละโงกเหลืองครับ งามเลย ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ พี่น้อง สีเหลืองๆ ไข่นี่เอาไว้นี่แหละครับ กำลังงามเลยพี่น้อง เต็มตาแล้วครับ มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาทั้งสองคนมือนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งก่อนเฮาก่อนเลยครับ
ปาด
โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดครับมื้อนี้ มื้อนี้เห็ดขึ้นดีก็ทุกมื้อเลยแหละครับแล้วก็ส่วนมากสิได้ก็สิเป็นไข่เนาะได้เห็ดระโงกขาวระโงกหยาง <laughs> แล้วก็ได้เห็ดกอครับโอ้ยไข่ของบ่าวบอยเนี่ยสุดยอด
พอกำปั้น
เบิ่งของบ่าวบอยบัดนี้ เป็นไดพี่น้องกระตาไง
<laughs> เกือบเต็ม
ไข่ครับไข่ยังหลายเลยไข่ระโงกทั้งขาวทั้งเหลืองอะเนาะบ่าวเนาะโอ
แมน้
สุดยอดมื้อนี้เฮา อลังการครับถือว่าหมานอลังการอีหลีเนาะ
อืม มา
ก็ เฮ็ดเนี่ยช่วงเนี่ยครับสิออกทุกโคกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องถนัดโคกใดก็ไปโคกนั่นแหละครับโคกใดใกล้โคกใดสะดวกให้ไปโคกนั่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่าวบอกแบบนี้เลยเนาะบอกตรงๆครับ ออกทุกโคกครับเพราะว่าเขาเจ้าได้มาทุกโคกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะกับน้องเองได้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ เออเต็มตาแล้วมือนี้
สุดยอดสุดยอด แก้ว